ขอเชิญเข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงเสริมบารมี ณ วัดห้วยบง ตำบลห้วยบง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกา เริ่มพิธีสวดนพเคราะห์ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสริมดวงเสริมบารมี โดยเกจิชื่อดังของจังหวัดสระบุรี
เวปัสเสสนมาตุจักขุมันตาสสิเรมโตสิเกสปิ
ท่านที่ดวงตกดวงอับอาภัพโชค ไร้วาสนา ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่สิงสู่อยู่ในตัวเราที่เรามองไม่เห็น มาเข้าพิธีเสริมดวงเสริมบารมี เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว เพิ่มบุญพูนผล กิจการเจริญก้าวหน้าทำมาค้าขึ้น ขอเชิญทุกท่านเข้าพิธี ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดห้วยบง ตำบลห้วยบง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี